ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นค่ะ
ครับก็ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมวันอาทิตย์พอดี ประมาณบ่ายโมง ผมก็ อยากได้อะแดปเตอร์ แปลงจากเลนส์ A mount นะครับ มาใส่กล้องที่เป็น E mount เนี่ยของ Sony ก็เลย ได้หาใน Facebook และหาในที่ต่างๆ ก็ไปเจอใน Facebook ของมีคนโพสต์ขายชื่ออนิรุธนะครับ ชิมโฮ พอเสร็จแล้วผมก็เลยส่ง message แล้วก็โทรไปถาม เขาบอกว่าเขาเป็นทหารด้วย ผมก็เลยโอ้ดีจังเลยรู้สึกว่าคงจะปลอดภัยอะไรเงี้ยคงจะแบบไม่ไม่หลอกอะไร เสร็จแล้วผมก็เลยโทรโทรติด ก็เขาก็บอกมัดจำก่อน มัดจำเสร็จวันอาทิตย์ประมาณบ่ายสองผมก็ มัดจำไปเลยสามร้อย พอแล้วเดี๋ยววันจันทร์ผมจะโอนส่วนที่เหลือให้แล้วเขาก็บอกว่า วันจันทร์เดี๋ยว จะส่งของให้ พอเสร็จแล้วเช้ามาก็ เขาก็ยังไม่ส่งของให้เขาว่าเดี๋ยวสายๆไปส่ง วันจันทร์ที่สิบแปด พอเสร็จแล้วประมาณตอนบ่ายเขาบอกว่าส่งแล้ว พอส่งแล้ว ผมก็เลยออกมาตัดผมอยู่พี่ ผมตอนผมเข้าไปในเคอรี่เคอรี่เขาไม่ให้เข้าเพราะผมไม่ได้เอาหน้ากากมาขี่มาแล้วมันหน้ากากปลิวหายไปไหนไม่รู้ พอเสร็จแล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวผมตัดผมเสร็จ เดี๋ยวผมจะส่งเลข ตรวจเคอรี่ให้นะเลขพัสดุอะไรอย่างเงี้ย พอเย็นวันที่สิบแปดวันจันทร์ ผมก็โทรไปอีกหลังประมาณทุ่มหนึ่งหรือสองทุ่มนี่แหละถ้าจำจำไม่ได้ พอเสร็จแล้ว เขาบอกว่าผมตัดผมเสร็จเดี๋ยวผมกลับถึงบ้านไม่เกินสามทุ่มพี่ อะไรเงี้ยก็คุยกันนะผมมีวิดีโอด้วยวิดีโอคอลพอดีผม capture วิดีโอคอลหน้าจอเอาไว้แต่ว่าไม่มีเสียง เขาก็เลยบอกว่า ไม่เกินสามทุ่มเดี๋ยวผมส่งให้แน่นอนพี่โอ้เห็นหน้าขนาดนี้ผมไม่หลอกหรอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นทหารเขาผมก็เออเชื่อตัดผมสั้นด้วย <laughs> ก็ด้วยความอยากได้ก็หลังจากนั้นก็ สามทุ่มก็หายไปเลยโทรไม่ติดทั้งเบอร์มือถือทั้ง ไลน์ทั้งเฟซ เสร็จแล้วก็ หลังจากนั้น ก็เลยมาแจ้งความครับ แจ้งความ
ราคาสินค้าเท่าไหร่คะ
ราคา สี่พันห้าร้อย แต่ว่าเขาขอขอเขาลดให้เขาก็เลยลดให้เหลือ สี่พันสามร้อย ครับทั้งหมด สี่พันสามร้อย บาท
หลังจากที่เรารู้ว่าอ่าถูกหลอกแล้วเราได้ดำเนินการยังไงบ้างคะ
อันนั้นผมก็ ไปเช้ามาผมก็ไปแจ้งความครับเช้าวันอังคาร ที่สิบเก้าก็เลยไปแจ้งความที่ สน.ทุ่งสองห้อง เพราะว่าผมก็โทรไปปรึกษา ตำรวจที่สน.ธัญบุรีก่อน แต่เขาเหมือนกับบอกว่าถ้าเหตุเกิดที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าวันจันทร์ที่สิบแปดผมมา ผมโอนตังที่นี่ประมาณสิบโมง ก็เลย นี่เป็นเขตของสน.ทุ่งสองห้องผมก็เลยไปแจ้งที่สน.ทุ่งสองห้องครับ
เราได้มีการติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กับทางตำรวจยังไงบ้างไหมคะ
ก็ ติดตามตลอดครับก็โทรโทรถามตำรวจตลอดตำรวจก็บอกว่า เอ่อตอนนี้ทาง ทางธนาคารที่โทรให้ไปอายัดบัญชีคนร้ายครับคนที่รับเงินไป เขาก็บอกว่าธนาคารยังไม่ส่งชื่อมา ยังไม่ส่งชื่อเจ้าของบัญชีมา เมื่อเช้าก็เลยติดต่อ ธนาคารดูธนาคารว่าเดี๋ยวจะดำเนินการให้อีกสามชั่วโมงจะโทรมาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะนี่เย็นแล้วยังไม่โทรมาเลยธนาคาร
แล้วเราได้มีการติดต่อกลับไปอีกครั้งหนึ่งไหมคะกับธนาคารนะคะ
อ่ายังครับเพราะว่ารอเขา เขาก็ยังไม่ติดต่อมา
ค่ะในหลักฐานการแชทอะค่ะมีการส่งอ่าเหมือนสลิปการส่งของ จากบริษัทขนส่งให้เราดูอะค่ะ สลิปตัวนั้นสามารถนำไปเช็คบาร์โค้ดได้ไหมคะเช็ครหัสได้ไหมคะ
เออเขาบอกว่าเขาไปตัดผมนะวันเย็นวันจันทร์ที่สิบแปดพอสามทุ่มเดี๋ยวเขาจะส่งให้เขาบอกว่าสลิปอยู่ที่บ้านแต่ว่าหลังจากสามทุ่มนั้นเขาไม่ส่งอะไรมาเลยครับ คิดว่าเขายังไม่ส่งอันนั้นเป็นของ เอ่อเขาบอกว่าเป็นของลูกค้าคนก่อน ที่เขาเคยส่งให้เขาบอกส่งมาแล้วเขาบอกว่า ไม่ไม่หลอกแน่นอนพี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเชื่อ เหมือนกับเขาเอาตัวอย่างของ ใบเสร็จของคนก่อนนะ มามาหลอกเราอะไรเงี้ยเราก็เชื่อนะ
เหมือนเอามาการันตีกับเราว่าส่งของจริง
ครับการันตีว่าส่งของจริง ครับประมาณนี้
ค่ะ แล้วทางเราได้มีการพยายามติดต่อกับอ่าตัวคนขายของคนนี้ไหมคะ
โอ้พยายามทุกช่องทางเลยครับทั้งไลน์ผมก็โทรไป ส่งข้อความไปก็ไม่อ่านก็ไม่ติด แล้วก็พอดีมีคนชื่อ Facebook อะไรไม่รู้ อะไรตีกิติอะไรเงี้ยเป็นคนดีนะเหมือนกับเขาเคยเกือบจะเสียหายเกือบเกือบจะโดนหลอกอะไรเงี้ยแต่เขาก็โทรโทรตามโทรตามแล้วไปขอเงินคืนได้มาเลยเขาก็เลยหวังดีกับผมผมก็เลยเขาก็เลยเอาส่งเบอร์โทรอีกเบอร์หนึ่งมา แต่ก็พยายามโทรแล้วโทรติด แต่ว่าก็ไม่รับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเบอร์เดิมก็โทรไปแล้วก็ไม่ติดเลยครับ
แล้วเราคือเอ่อได้มีการโอนเงินไปให้เขาทั้งหมด สี่พันสามร้อย เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมัดจำสามร้อยพอเสร็จแล้วก็ส่งอีกสี่พัน ครับ
ในระหว่างการสนทนาค่ะ มีการอ่า พูดอะไรหรือมีข้อความอะไรทำให้เราแบบมั่นใจว่าอ่าเราจะได้รับของจริง
เขาบอกว่าเขาเป็นทหารครับทหารอยู่แถวสะพานแดงเมื่อก่อน พอเสร็จแล้วตอนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นทหารย้ายมาที่ ชัยนาทครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ กล้องนี้ ไม่ได้ใช้นานแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะเลิกเลิกใช้แล้วก็ขาย แล้วก็ส่ง เลขที่เคอรี่ของลูกค้าคนก่อนให้ ก็เลยเชื่อครับก็เลยมั่นใจว่าเป็นทหารก็คงไม่หลอกมั้งอะไรเงี้ยแล้วก็มีใบเสร็จเดิม ที่คนซื้อคนก่อนด้วยก็เลยเชื่อครับ
แล้วในเรื่องเนี้ยค่ะ คิดว่าเอ่อเราจะดำเนินการยังไงกับกับเรื่องนี้ให้ถึงขนาดไหนอะคะ
ก็พึ่งตำรวจนะครับแล้วก็ไม่รู้จะไปพึ่งที่ไหนก็เลยต้องพึ่งกับ ที่ทีมงานเนี่ยครับที่มาเนี่ยครับก็เลย ลองลองเรียนไปก็ไม่รู้จะ
มีไปร้องเรียนที่ไหนบ้างคะ
คืออยาก เอ่อไม่เคยร้องเรียนที่ไหนเลยครับ ก็ผ่านมาเดือนหนึ่งพอดีครับก็เลย ติดตามของข่าวของพี่ยุคนตลอดแล้วก็ลองร้องเรียนดูครับ แล้วก็อยากให้เขามารับโทษ รับผิดตามที่เขาทำไว้แต่ก็ดูแล้วเหมือนกับหลายคนที่โดนหลอกไป แล้วก็ไม่อยากให้เขาทำผิดอีกครับ
ก็คืออยากให้ตัวเอ่อคนทำ
ครับ
ถูกดำเนิน
เรื่องคดีครับ
การ อ่า ไม่อยากให้ใครที่จะต้องมาตกเป็นเหยื่อ
ครับแล้วเราก็อยากได้เงินคืนถ้าไม่มีของเลย
แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่มีเงินที่จะมาคืนเราล่ะคะ
<laughs> ก็ ทำไงได้ ก็ ติดคุกไปแล้วกัน <laughs>